ใช้รถเครื่องเบนซิน ควรอ่านคู่มือใช้รถให้ละเอียด ถ้าไม่อยากให้รถชิงจุดระเบิดจนเครื่องน็อก แล้วชิงจุดระเบิดคืออะไร ทำไมทำให้เครื่องยนต์น็อกได้ เรามีคำตอบมาให้ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ รถจะมีการจุดระเบิดเพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามีการชิงจุดระเบิดก่อน หรือว่าการที่อากาศกับน้ำมันถูกอัดรวมกัน แล้วเกิดการจุดระเบิดเอง ก่อนที่หัวเทียนจะจุด และถ้าเครื่องยนต์เกิดชิงจุดระเบิดบ่อยๆ แล้วปล่อยทิ้งไว้ก็จะทำให้เครื่องยนต์ ลูกสูบ วาล์วและประเก็นเกิดความเสียหายนำไปสู่อาการเครื่องน็อกในที่สุดค่ะ ส่วนสาเหตุการชิงจุดระเบิดนั้นมาจากหลายสาเหตุเลย แต่สาเหตุหลักๆที่เจอได้บ่อยนะคะ ก็คือการเติมน้ำมันที่มีค่าออกเทนต่ำกว่าที่กำหนดไว้ ซึ่งความจริงในคู่มือการใช้รถหรือที่ฝาถังน้ำมันก็ได้บอกไว้แล้วว่าควรเติมน้ำมันที่มีค่าออกเทนเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากควักเงินจ่ายค่าซ่อมรถแพงๆ การเติมน้ำมันให้เหมาะสมกับเครื่องยนต์ตามที่คู่มือระบุ นอกจากจะเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายแล้ว ยังเป็นการไม่ฝืนระบบของรถก็ว่าได้ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปความรู้เรื่องรถ กดติดตามเรา และถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไปนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลย